สวยๆค่ะ โอ้ยใหญ่ๆนี่รุ่นนี้ เยอะแน่ สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้าเดี๋ยวมาเก็บเห็ดกัน เห็ดเกิดน้ำสวนไงเห็ดเนี่ยเห็ดเซ็นจอร์จจ้าป้าเบิง เห็ด อุ้ยกำลังใหญ่เลยค่ะ กำลังใหญ่กำลังใหญ่พอเก็บพอเก็บ เนี่ย สวน พี่ๆแถวนี้ทั้งหลายค่ะ ดูเบิงเบิง เป็นแผงเลยแถวนี้ แบบเบิงเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่ค่ะ เป็นจุ่มเป็นจุ่มเลยแบบสุดยอดมากอะ เห็ดเซ็นจอร์จไหม โอ้ยเยอะเพีย เต็มเลยค่ะเต็มเลยอลังมาก เยอะเยอะเลย มาค่ะ กองมานั่งเพิ่งพืชเลย สวยๆค่ะ โอ้ยใหญ่ๆนี่รุ่นนี้ใหญ่เติบใหญ่เติบ โอ้ยอันนี้ก็แมงจน โอ้ยแมงแมง โอ้ยแมงค่ะกินบ่ได้ แมงกินหมดก่อน เยอะแน่ ในเหอะในเหอะ อุ้ยดอกเล็กๆน้อยๆเห็นไหม ดอกน้อยๆขึ้นเต็มเลยจ้ะบ่ทันใหญ่บ่ทันใหญ่ ทันใหญ่เห็นไหม
Ja.
เชียนะเชียนะเฮ้ยโอ้ในกลมโปร โอ้เบิ่ง ปานเห็ดเพิ่งไงใหญ่
เนาะ
ปัด
เพราะกลิ่นมันก็หอมนะ
หอมหอม เอ้า คือแมงแท้แล้ว แมง
แต่มันอร่อยนะ โอ้โห มันใหญ่ขนาดนั้นเลย
เนี่ย เออแต่มัน
นึกว่าพายุวานั่นน่ะ
เออยิงขามันติดขาติดลาใช่ ขาใหญ่มากนึกว่าคายุวานยังเนี่ย
แต่ที่หนูบอกพี่แล้วพี่บอกไม่ใช่อ่ะมันเหมือนมากอ่ะ
<laughs> เออขาใหญ่ๆอวบๆนะ
แล้วหนูลืมไปว่าใต้ดอกมันไม่เหมือนกัน อันนี้ใต้ดอกมันเป็น อุ้ย เออลูกของนี่
เอาแมงกันวะ
นี่คืออะไรไม่รู้ว่ามันขึ้นมาเหมือนเห็ดหูหนูนะ
แป๊บนึง
โอเคลูก เดี๋ยวก่อนอย่าไปเก็บลูกให้แม่ดูว่าพี่หวานเหมือนเห็ดหูหนูเลย
แป๊บนึง
แต่สวยนั่นน่ะ
สวยสวยอยู่
ไม่ได้หลายกันนะเนี่ยอันต้นมานี่อย่าวิ่ง
อย่าไปอย่าไป โอ้ยลิงเอ้ย
โอ้
อุ้ย แมง เยอะอยู่เยอะอยู่เห็นไหม ป่ะ แกอยู่สนามหญ้าค่ะ เป็นแผงเลยแผงยาวมา เยอะเยอะ แผงแล้วแผงยาวไปถึงโน้นเลยค่ะ นี่จะเอา <laughs> อ๋อแต่ว่าก็โดนแดดค่ะโดนแดดก็แห้งไปบ้างเล็กน้อย เยอะเยอะเยอะเป็นแผงเป็นแผง อ๋อโอเคค่ะ อ๋อ โอ้อย่างใหญ่เลยจ้ะ อย่างใหญ่อย่างใหญ่ อวบอวบอ้วนมากอ้วนมากทรุพุทริปิ ว่าเดี๋ยวพระเจ้าสิตัดหญ้าแล้ว <laughs> ฝรั่งเตรียมตัดหญ้าตัดเห็ดเข้าแล้ว แบบว่า อวบอวบอวบมากเลยนะเนี่ยคณะเนี่ย คณะนี้สวยคณะนี้สวย
แหวกดีๆมันอยู่ไอ้มันมีลูกเล็ก
เนี่ยลูกเล็กๆก็เยอะค่ะ พวกนะลูกเล็กเด็กแดง กำลังขึ้นมากค่ะนี่ลูกเล็กเล็กแดงกำลังขึ้นมาก คือแบบว่า ถ้าบ่ถือ ตัดก้อนก็จะ ได้มาเก็บค่ะในซุ้มหน่อยๆ โอ้แต่สวยบางดูบางดู เห็นเซ็นจอร์จ ปกติมันก็จะมีขาวก็นี่ค่ะขาวก็นี่แต่ว่านี่มันแดดแรงค่ะก็จะประมาณนี้ โพดโพดนะ
อันพ้นมันนี่
มา แดดเปรี้ยง แต่ว่าอันนี้น่าจะ แห้งๆแม่งๆค่ะ จ้ะ โอ้อย่างเยอะอย่างเยอะ โอ้ย แบบประมาณดวนเดียวค่ะ เก็บได้กินทั้งหมู่บ้านน่ะดวนเดียวมึงดู หน่อยๆเขายังบ่เก็บเอาไว้ ขามันเหลือที่มันนี่ค่ะ ทั้งไตมันนี่ค่ะ มา เยอะอยู่พี่ โอ้ยเยอะแยะเยอะแยะ โอ้พี่ดิ หัวก็ขึ้นอยู่นี่กันเห็นไหม หัวตุ๊บปุ๊นี่ หัวตุ๊บปุ๊อ๋อสวย หัวตุ๊บปุ๊ตุ๊บปุ๊เนาะ เจ้าบ่ เยอะเยอะเยอะ อันนี้ก็ แก้วแก่ไปแล้วค่ะเก็บไว้ทำพันธุ์ อู้ทั้งไตนี่ก็หลายค่ะเนี่ย ค่ำๆมากกับตุ๊ปุติปิอยู่ แต่ว่ามันยังน้อยอยู่ค่ะเราเก็บเอาแต่ซุ่มนี่ซุ่มมันเหลียวเห็นไปก่อน มา เซ็นจอร์จจ้ะ เลิศมาก มา เซ็นจอร์จของเรา เฉพาะนานี่ก็เห็ดขาวที่แม่ขวัญกล้าเก็บ นาอื่นบ่กล้าเก็บเลยค่ะ มึงดู
ไหนในท้องนี้
อุปรุอุปรุ ไปปล่อยไป ปล่อยไปทั้งหมาทั้งคน
เออ โอ้ย
<laughs> แล่นน้ำจนว่ากันโอ้ย เยอะเยอะ นั่นก็เรียนไหม เหยียบเห็ดที่แม่มึงมานี่ค่ะกำลังขึ้น กำลังขึ้นเอาไปก่อนเขาสิตัดของเขาถิ่ม เยอะเป็นละหุยอยู่ เนี่ยเล็กๆก็ขึ้นมาเยอะอยู่นะใหม่
อืม
เนี่ย
มันกำลังงอกอีกนะ
ถ้าฝนดีเนี่ยมันก็จะมาเรื่อยๆอยู่
นี่ไงที่มันแห้งเห็นไหมเนี่ย
ใช่ใช่
พี่ เนี่ย
แม่ง ใต้หญ้าเห็นไหมอยู่ใต้หญ้าก็มีแต่
อืม ใช่ไม่แล้วหญ้าปีนี้มันชอุ่มเขียวดีอ่ะ
นี้ มันอากาศมันดี
ใช่
เป็นนี่อากาศมันดี
นี่ไงอ๋อเนี่ย
พี่ก็แงะดูเมื่อกี้มันก็
อืมอืม
มันจะเปื่อยไงก็เลย
อืมโอ้นี่เห็น
โอ
<laughs> บ้อกแล้วให้ค่อยๆ
พี่ ให้แงะดีๆ
เออ
ให้แงะดีๆ
นี่โอ้เป็นกอยาวเลยนี่
กอเง่าเป็นละหุ้ยไปเลย
โอ้กำลังกินเลยนะกำลังกินเลยนะเดี๋ยวดูไอ้แสบก่อน
ไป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  เยอะเลยเยอะเลย มองเดียวบักหลายค่ะ ซุ่มนี่บ่ค่อยแม่งคือซุ่มวังหันค่ะ โอ้ยว่าบ่ค่อยแม่งก็ได้ แม่งอยู่ โอ้ขาก็แม่งกันว่าจ้ะ โปรดโปร ดอกนี้สวย
กินแตงโมได้ปะ
ใคร
กินได้ปะ
ชาบูกินเปล่า
ชาบูกินนะ
<laughs> ให้ชายชิมก็ได้ชายกินแต่แครอท
อ๋อเหรอ
กินได้กินได้เหรอ งามงามเมี่ยงจนวะค่ะ งามงามกระแมงจนว่า
อืม งับอย่างไวเลย
แม่ง
อ่ะต้นมานี่ เอาอีกอ่ะ กวนโอ้ยเหล่าโอ้โห
อะไรลูก
เอาดิโอมไม่กินไว้
อืม
เอาไปป้าไปป่ะ ค่อยๆอย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่งเดี๋ยวหก
นะครับขอบคุณครับ
ป้อนป้าลูกป้อนป้า
อืม
ป้อนป้าป้อนป้าลูก
โอ้ย
มานี่ป้าทำดิเอ้ยเอา
ยกไปสิของหนูเนี่ย
เดี๋ยวลูก เอาไปลูกกินไหมลูกลองกินก่อน
ด้วย
เอาอะไร
ไม่รู้
หนูว่าบ้านหนูไม่มีทากนะ
เว้ยไว้ก่อนเลย ใส่แว่นแต่แว่นเราเลี้ยวพอเห็นเนี่ยตื่นไว้ก่อน โอ้ยแม่ง มีดอกงามๆอยู่ เอา เซี่ยวกันนะเนาะเซี่ยวกันนะนะ
ไม่ได้อย่างนี้สิ
โอ้แมงจน บดกิน ป่านก็อลังการอยู่ค่ะ สุดยอด
อุ้ยลูกไป
เป็นถนนเปิดค่ะ ถนนเปิดให้ เรือแล่นผ่าน กำลังปิดกำลังปิด ปิดลงก็จะเป็นถนนคือเก่า เรียบร้อย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน